กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี FC เบิร์ดทุกท่านที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ในประเทศและต่างประเทศอ่าสบายดีปะลุงไหม
สบายดีป่ะลุง
โดยอันนี้สิเฮ็ดหยังนออันนี้นอ
เค้ก
ฮะ
เค้ก
เค้กเป็นหยัง วันนี้ยังมื้อนี่ฮะ
มันชิ้น
วันชิน <laughs> พังอะไรพี่น้องวันยังมื้อนี้วันชินแล้ว
วันเกิดวันเกิดเชลลอน
วันเกิด
วัน วันเกิดเซนลอน Happy Birthday เออ วันชิน โอ้ยอ่ะร้องเพลงร้องเพลงเป็นบ่วันเกิดเห็นอะไรนอพอเราซื้อเค้กมาให้
Happy birthday
ว้าขอบใจเด้อลุงลิกกี้ผู้อยู่
เอามาเป่ามา
Birthday Happy birthday
อเมริกา
มาดีพี่น้อง
Birthday to
ผู้ซื้อเค้กให้ร้านเห็ดวันเกิดให้ร้านผุนชมใจ
you
นี่ได้แล้ว
ยาก บ่ได้อธิษฐานอีหยังบ่
แนมมาดูล่อน ล่อนแนมมาดู
บ่ทันได้เว่าอยากเอาไหมไหม
ทาง ทางพิซซ่าทางเค้กเอ
โอ้ยมุ้ยบ่ได้เป้าใช่ไหมหันล่ะ
้ยชมใจแล้ว
มาทะลอนนะให้ฉันกิน
นี่ตัวทำกา
พูน
เปื่อยไปเลย
เปื่อยไปเลย ความยากนะให้ห้องทองแตกเค้กยังบ่ได้มาหอดก็ได้บอก
ขอเป้านำเลยเด้อ
อยากกินพิซซ่ากับเค้กเพิ่นสิกินได้หลายปานใดเอาเป้าได้ไหม
พี่ต้าก็บ่ได้มา
เอาได้ไหม
ก็ดีมี
ผู้นางก็บ่ได้มา
แหง
โอ้ยเมื่อคืนนี้วิต้าก็กินเค้กเขื่อน
เอาเป้าได้ไหมเป้าได้ไหม
จักเขาเห็ดหยังในเหือนเขา
ลุงลิกกี้
เอา
แม่นจัดงานวันเกิดย้อนหลังอีบ่
เป้าได้ไหม
ขอบใจลุงลิกกี้นะแม่
เอาไหมลูกมาไว้
ลุงลิกกี้
เอา
เจนล่อนขอบใจเด้อให้ลุงอยู่ดีมีแหงว่าวได้ไหม
โดย
เอา
อ่าเด้อไม่พูด
มันผิดมันผิดพลาดตั้งแต่มันอันมันจิ้นพู้นนะ
เป่าได้ไหมเป่าได้ไหมลูก
เอาเป้าได้ไหมร้องเพลงแล้วเลย ขอบใจลุงลิกกี้นะแม่ซื้อเค้กให้เชลลอนนะ
หายใจด้วยลุงลิกกี้
ที่ซื้อเค้กให้เซลลอนเอานบดีๆ
อันนี้มีแห้งก่อนไหม
เข้าใจด้วยลุงลิกกี้
ที่ซื้อเค้กให้เซลลอน เอาเว้ามาแน่มา
วันยังร่อนมื้อนี้ร่อน
ว่ากันดอก
บ่เซ็นร่อน
เว้าก่อนขอบใจลุงดีๆที่ซื้อ
ขอใจด้วยลุงลิกกี้
บอกดี
เออที่ซื้อเค้กให้เซลลอน
ว่านั่น
เอาเว้าดีๆนบพร้อมแต่วะ
ให้ชื่อแค่นี้เฮลอน
วันยังมื้อนี้
วันเกิด
ซื้อเค้กให้เซลลอน ขอบใจหลายๆ
วันยัง
วันเกิด
เอาเว้า
บอกนึกว่าวันสิ้นนี่
เว้าได้ไหม ขอบใจหลายๆ
ขอบใจหลายๆให้ลุงอยู่นี่ไม่
ให้ลุงอยู่ดีมีแหง
ๆพ
แหง
หายพยาธิโลคา
า พิซซ่าก็มีจานบักไงพุ่น
เอาเว้าได้แม่
จะทำมาสองอันพอแล้ว
สุขภาพแข็งแรงเว้าได้แม่ลูกอาขอบใจลุงนะนะให้ผ่อน
สภาพแห้งแหง
โดยให้ได้มายามเส้นร่อนเด้อ
แม่ไม่ ไม่จ้อยกับข้าวหมาเลย
ให้ได้มายามเซลอนเด้อ
โดยป้าเธอกินกินชมใจยากผู้จัก
สิกินจะได้ก่อน
เค้กยังอันนี้นะ
ให้ห้องท้องแตก
เค้กอิหยัง
เอาปาดได้แม่
ไอริเกอร์
ก่อนได้สิให้ลุงลิกกี้นะสิให้ไผ
เค้กเจ้าหญิง
ว้ามีเจ้ายิงอีก
ได้เจ้าหญิงเค้ก
โมเมน
คือบ่ปาด
ยังค่ะ
อิหยังจ้ะ
เค้กนะ
ไอริเกอร์
ยัง
ของแม่จ๋าเนี่ยนะ
อ้าวผู้นั่งอยู่ถึงโต๊ะพูนเจ้าของวันเกิด
อ่า
มุนและ เค้กช็อกโกแลต
อ้าว
จับอีลุ่มเลยจับอ่ะ
โอ้ย
วาย
เอาเขาจะโดนเลย
ไปเลย
เอา
ลมปุยปุย
เอาเว้าก่อน
อ้าวนั่นใช่
อ้าว
นี่เค้กพิเศษของลุงนิกกี้
โบ ของลุงลิกกี้ป่ะตัวนี้
โดยเลย
โอ
โด้ย
ให้ลุงลิกกี้เออลุงมากินได้ไหม มาเด้อลุงลิกกี้กินเค้ก
มาเดินลุงนิกกี้กินเค้ก
วันเกิดของเชนลอน
เกิดความเจ็บร้อน
เออโหป้าโท
เอาบวงใส่ให้ปู
ต้องหาชีม
เอาบวงเล็กบวงเล็ก
ก่อนพิเศษอันนี้เพิ่นว่าให้ลุงเพิ่น
บ่วงอันนี้ก็ได้
มัน
ให้ลุงลิกกี้เพิ่นว่า
เอาบ่วงให้แน่
มะพร้าว
ยากแห่
เร็วๆเนี่ยกลัวเลย
ตัวนั้นได้ค่ะยังบ่ให้บ่เว้าให้เพิ่นกินเลย
ป้า เร็วๆนะกว่าเหยวะ
เออวันนั้นอยากกินพิซซ่า วันให้อยากกินเค้กโอ้ย
โอ้ โอ้ my god ใครได้ยังไงเลย
พิซซ่าไผสิกินบัดนี้บอก
ใครได้
ดีใจ
ดีใจแห่งบ่
บอกพิซซ่าไผสิกินบัดนี้
ฮะ
ไม่จ้อยได้สั่งไงบริกินบอก
นี่ใช่ให้แม่จอย
อ้าว
นี่ใช่ให้แม่จอย
ผมคอยได้บัดนี้บวกกับมันแล้วใช่
ให้คู่กันอยู่ว่าเลย
พิซซ่า
มื้อนี้หัน
อืม
บ่มีหมู่มาแล้วก็จะไปเฮินบุญเบิดแล้วเฮาก็ของก็มาแต่เฮินบุญกับน้องใบหม่อนเต็มอยู่เฮินบุญ
พิซซ่าเขาบอกมา
อีตาก็บ่มาใช้ยังเต็มอยู่ในเหือนเพิ่นแม่นเฮ็ดวันเกิดอีบ่หรือแนวใดย้อนหลังให้
นี่มันเกิดอีกแล้ว
เอ้า
บ่
เกิดภัยโอ้ย
มันเกิด
เอาให้เพิ่นกินพิซซ่านี่
ป๊า
ให้เพิ่นจะอิ่มก่อน
ดโถ่ พูนพูนจักทาแก้มทาข้างป๊าด
เอา
เอากินลูกกินหลายๆเออ
จ้าเห็นไหม
เอา
เจ้าหิวบ่
เอากัดกัดอันเด็กกัด
กัด
ป๊าดสิกินตัวใดละบาดนี้
เออเอ้ยปูน
เสร็จไรบ่
อื
เสร็จบ่
เอ
ม
โอ้้
ย
โธ่ชมมันไว้
เจียวก็บเอาใส่เนาะ
อยากอะไรโอ้
มึงเนี่ยจับเอา
ให้เคยความยากนั่น
อืมเก่งเก่ง
จับเอา
ก็ว่าวันนี้
เก่ง
ชอมแต่รถ
ลุงนิกกี้เอ้ยค่อยได้กินแล้วเด้อวันนี้
บอกได้ไหม
บอกแม่
รถมาแล้วว่ารถ
อืมเอิญ
แล้ว
ค่อยได้กินแล้วพิซซ่านี้วันนี้
ใครเกิดเรื่อง
นี่นี่
ใครเกิดภาษานี่
รถพ่อจะมาแล้วบ่ฮะ
แซ่บอร่อย
แซ่บอร่อยวันนี้
แซ่บอะไร
ป๊
อืม
ขอบใจลุง
าดเธอ
ยกโป้ยได้
ขอบใจลุงแม่
ใจลุง
เออ
แสบนี่เลย
โอ้ย
อ่ะทั้งยอมทั้งคืน
เอาเชิญเลยเอาก้อนกินเลย
ทั้งย้ำทั้งกลืน
เอาไปใกล้ๆเอากัดลูก
เอา มือนะจับเอาโลด
เด้อลูก
เอ้ยเห็นแล้ว
อ๋อ
กัดตีคำ
เจ้า
ไม่ใช่ไป
สิกิน
ใหญ่
กินเค้กเซลลอนดีกว่า
ตัวใด
กินไหม
น้องไอ้หลัง
เอ้า
อืมพูนเจ้าของมันเกิดเห็นแล้ว
ไม่ใช่นี่
มันคือคนบ่นี่
มันเกิดพูนแล้วนี่
โอ้
เออ
คักแท้นี่ฮะ
เออ ได้แต่พิชากับเค้ก
อืม
โอ้พิชาก็ไปซื้อ
มาชิมดูพิซซ่าพิซซ่านี่
มันเป็นอะไรให้มันจอยชีมึงแน่
ไม่จอยเลย
มันจอยก็บ่เคยกิน
แต่เกิดบ่ได้กินจะเคือ
อืม
ได้ยินแต่ชื่อเพราะเขา
เบิ้ง
นี่แต่ชื่อ
เว้าบ่
มาพิซซ่ามาอีกบาท
มันเป็นอะไรพิชาเพราะว่า มันเป็นอะไรเหรอ
แล้วพี่น้องกินกันเด้อพิซซ่า
พิซซ่าวันเกิดไอเชลลอน
พิซซ่าเอาจ้ะซ่า <laughs>
เจ้าวันเกิดก็ให้ตายเลย
บ่จักฮอดมองชื่อพิชากะ
ไอ้เป่าก็ขึ้นมาได้แม่
อืม
มาได้แม่นั่ง
ขึ้นมากินร่อนนะ
เอามา
เออเอากัดละลายๆลูกไม่
เอามากินเค้ก
จบจบพูด
อืม
ป้าเถอะ
แต่แม่เจ้าบุญมีเด้ ได้กิน แต่หน่อยแต่คอยเด้จนเฒ่ายังบ่จักว่าพิซซ่าอิหยัง
ย้ำในเด้อย้ำในเด้อ
เจ้านี่จะแม่น
อ้าว
แม่จ้อยกินแล้วบ่แซ่บบ่
แซ่บ
แม่จ้อยกับพัดแต่เกิดเขาก็ได้กิน
โอ้ยไผสิเคยบ่ถืออันได้กินน้ำเส้นร่อนมาเสียถ่าย
จนเฒ่า เจ็ดแปดสิบปีแหละ
ได้ยินแต่ชื่อเพราะว่าอีหยังอันพิซซ่าพิซซ่า
แม่โอนกันจนฮอดอายุสี่ห้าหกสิบแหละยังคงก็ได้กิน
มันมียังไง
เชลลอนน่ะไปกินน้ำมันนั้นน้ำลูกน้องสาวบ่เต
บ้านนี่ล่ะ
กินแล้วเสร็จหล่อน
ชินน้ำวิต้าได้กินแล้วจื้อเว้าอยู่บ่แล้วว่าจะกิน
น่ะน่ะ อืม
ได้กินน้ำเส้นร่อนนี่แล
พิซซ่า
เอ้้ย
ว
อืม
เขายังเห็น
ไปกินน้ำเส้นร่อน
มีดัง ดูอ่ะ
มีหยังก็ผู้ปาดโธ่
กัดหลายๆเว้ย
เจลอน
ชมใจยากเนาะ
เกิดหน้าเรากิน KFC บัดนี้เด้อ
อืม
เค้กเค้กนะหยุดก่อนบ่กินพิซซ่าอีกแล้ว อย่าไปอันโอ้ยผู้
อืม
อืมยิ้มใช่ยิ้มจะกล้องเนาะคุณเนาะ
ผู้
ปากคนน่ะ
เอา
หมุมเมาเบิด
ยิ้มยิ้มแน่ยิ้มแน่
โอ้ยแซ่บแซ่บ
ยิ้มงามๆแน่
เชื่อเด้
เฮ้ย
ว้าว
แซ่บบ่
ได้ผู้ตัดแล้วมึงดู
เอาซีเอาตัวไหม
เนี่ยต้องก่อน
มันตัดให้
ปา
โอ้ยจะได้อ้างกว้างชมเรายากเนาะ
ดโธ่ผู้ ปา ดโธ่ ผู้
เจ็บไป
เอาบัวบอก
ให้เฮ้ย
อ่า
ความอยากนั่นพ่อยังมาบ่ฮอด
จงไว้ให้เราเด้ออันนี้เด้อ
มื้ออื่นกินอีกได้นี่
อืมจงไว้ให้เราเด้อ
มากินโต๊ะพี่ไหม
แค้นได้อเฮ้ย
จงไว้ท่าวีซ่าแน่มืออื่นมาแล้ว
บุ้ย
บ่ฮอดวิต้าดอกอย่างน้อยหนึ่ง
มามาตามมาพี่
อีผู้ให้กินแล้วอีผู้นะ
อ่าครับ
ให้แล้วให้แล้ว
แซ่บบ่สลอด
ปูอัด
แซ่บหลายบ่
เอาไง
ปูอัด
งูเล็กหัวเออ
อืมหูจักฮอดปูออกปูอัด
อืม
ฮอทดอกข้อยว่า
ปูอาร์ต
บ่แม่นบ่ บ่แม่นบ่ลูกชิ้นอื้อหือแซ่บบ่สลอด
เอาเดี๋ยวเขาทำเลยบ่วะ
เอ้า
เอาเลยทำก็อยากกันบัดนี้ไม่ได้ช่ำ
อืม
เอากินมันตกลงแล้วฮะ เก็บเอาเสียดายได้ฮะ
มาที่ถิ่น
เปิ้นมือเขาก็บ่ทันเพื่อแหก
พ่อสิกินพอนะ
มา
ฟัน
ทิ้งมันไม่จ่อย
เจ็บขาแล้ว
ฮะ
เจ็บขาอีกแล้ว
อืม
ขาเป็นอีกแล้ว
ยังแบบนั้นก็เจ็บขา
เป็นอิหยังจึงเจ็บขา
ไม่เอ้ยเห็นจะนั่ง
นั่ง
แม่โอนเฮ็ดให้นาง
นั่งสมาธินั่นเจ็บขา
อ
มันมี
แล้วก็นั่งพับแพบ
ืม
มีมีกุ้งพอแล้วเนี่ยเนาะ
ดิ นั่งพับแพบดิ
แม่นบ่
ไม่เอาเลยมีกุ้งเลย
ไปชั่งนะกะเอาแบบใดเหรอบ่จักว่ะ
อืม จักแหละ
แบบใดแซ่บอีกแล้วถามเราคืน
อืม
แบบใดแซ่บเขาก็เร่งใส่เตาแพงไปแล้ว
ได้
แช่ป่ายพวกอ่า
แสนกว่า500เฮ้ย
แทนทำผิดบอก
อืม
400พุ่นแหล้วเนาะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
ฮอดบ่
กุ้งบอกแม่นบอกกุ้งบอก
300ปลาย
อืม
กินกับกูหมักเนาะ
เอาหน้าทะเลล่ะว่าหักแพงก็มู่ตัวนี้ล่ะว่ะก็เพิ่มอิหยังเพิ่มยางเพิ่มหยังบ่จัก
อ้าโธ่เอาไว้ให้พวกเรากินมื้ออื่นเนี่ยเด้ออย่ากินหมดเด้อ
มัน สิฮอดอยู่บ่สิเบิดแหละ
อืมเก่งเก่งเลยโอ้ย
กินชมยา
กินอันนั้นแล้วก็กินเค้กต่อแล้วนี่เนาะป้ากินพิซซ่าเบิดแล้วนึ่งแล้วนำเค้กต่ออีกแล้วบัดนี้
อืม
อื
ชมยา
ม เออแม่นยัง <laughs> ทางทางนายสังเชฟทางงันทางนั้น
เราเขาให้แล้วไม่ได้กินเค้กบอก
บ่ได้กินน้ำเส้นรอด
บ่ได้กินน้ำเส้นร้อน
กินแล้วจ้า
ขอโทษขออภัยด้วยน้องน้องเคยเพิ่นเฮ็ดกิน
หายเว้ย
ก็จำ
<laughs> คำชามรุดมือ
เริ่มร้ายนางกูเป็นวัด
โอ้โอ้
แต่คอยเรียกผู้สื่อมาป้อนคนไหมคอยเป็นคอยเป็นผู้สื่อมาได้
เอา
มา
ป้อนพ่อนะตี้
ป้อนคนไหม คอยได้สื่อมาให้เจ้าได้
เออ เอาป้อนลุงลักกี้แน่
อืมแซ่บ
นิกกี้บ่เห็น
เอา
เอ้า
เอาเด้มันได้แม่เลย
เอ้าป้อนลุงนี่กินได้ใช้กล้องเพิ่นแล้ววะ
อ้าปากท่าอยู่
เอ้ไปได้ลุงนิกกี้
ได้ใช้กล้องเพิ่นแล้ว
อ้าวลุงนิกกี้
นิกกี้บ่เห็นนี่สัก
เด้เนี่ยลุงกี้นะมันเบิ่งอยู่นะให้เด้ไปให้ได้ไหม
ลุงนิกกี้บ่เห็นลุงนิกกี้เพิ่นเบิ่งอยู่หั่นน่ะ
เด้ใช้กล้องนะ แน่มันกินอะไร
เอาตอนใหญ่ๆน่ะอ้าวลุงนิกกี้ห้อง
อ้าว
อ้าวนิกกี้
กินแล้ว
ไม่ใช่
ใส่
ตักใหญ่ๆนี่ที่
ใส่
ให้ลุงนิกกี้
มันเฮียซะเนาะ
อ้าว
เออ
โอ้คำใหญ่แท้
กี้
เบิ่ง
ยื่นให้ได้ไหม
อับ
อับได้ไหมฮ่าฮ่ากินหมดเออ
มาสิกินนี่ ป้อนแม่ได้ไหมใช่ป้อนแม่
แซ่บบ่มากบ่หึแซ่บร้ายบ่
เอาให้ไหว
อืมเลยหันมือเลยหันมือ
อืม
ให้ตด
บุงไอเดียหุดเลย
ให้ตดเลยวะ
ว้าวไป
ใครแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
กา
เค้กนี่แซ่บเนาะ
กาเห็ดแบบนี้
แซ่บและเค้กอะ
อืม
แกะ
เค้กชวันบ่นี่
โอ้ย
แม่นบ่
บอกเค้กนะทางบ้านเข้ามาเลยนะทางบ้านเขา
มาจกใส่นี่
อืมทางเข้ามา
เออ
บอกซื้อมันจะส่งมันซื้อ
ชื่อให้ไม่จ้อยตอนนั้นก็เค้กห่านนี่บ่
อืม มันซื้อมาแต่ไก่มันเปื่อยเพื่อหัว
แซ่บ
อืม มันอากาศร้อน
แน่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 
แซ่บมันแบบอันนั้นเนาะ
อืมยางช็อกโกแลตคม
ไม่ได้คุม
คม
แซ่บ
ผมให้ตัวนี้ครับ
ลาคลิปให้หน้าเซลอน
ขอบใจเด้อ
อ่าตัว
เจ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อโดยแม่เจ้าอยู่ดีแม่แห้งจะเป็นคนหู้เด้อ
ลาคลิปให้ได้บ่ โดย
อืม
โดยใช่ไหม
ป้าโทกินจนหมดเกลี้ยงแชะเหลือน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
พิซซ่ากันเลยเลยเดี๋ยว
นี่เด้อย่างสามเปียง
ไปเลยแต่เค้ก
ไม่เลอะแล้วจงไว้ให้เทนร้อน
ซากันเลยบ่ได้เลยจะน้อยเราก็กินอีก
เอ้ย
จงไว้ให้วิต้า เออ เรายังแพงเอ้ยอยู่จงไว้ให้วิต้าลูกชาวดิ
โอ้ยความคิด
อันนี้บ่จงไว้ให้วิต้า
มา
แก้ว
โอ้โหยจงให้วิต้าพังเอาน้อยหนึ่ง
อ้าถูกลงไหล
พี่น้องมาฮอดนี่สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้พบพ่อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด
ได้ที่นะแม่สบายดีนะไหม
สบาย
ติดตาม
ป่าลูก
ช่องพ่อเตชินในเด
จะค้ล้องช่องกับเชยจะคล้องช่องพี่น้องเฮ้ย
อฝากเป็นกำลังใจ
ลูก
แม่นเจ้าของ
สบายดีพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
จะคล้องช่องกันสามมือกันยังไม่ได้ออกีเท
สบายด
สบายดีปะลุ
นึง
ป่าลูก
ง
โดยบ๊ายบาย
บาย